อบอุ่นภูผาโพสต์ภาพอดีตพี่สะใภ้แอฟทักษอรร่วมซีนบ้านเตชะณรงค์ ทายาทคนเล็กบ้านเตชะณรงค์อย่างภูผาเตชะณรงค์โพสต์ภาพอดีตพี่สะใภ้แอฟทักษอรผ่านทางบัญชีอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเป็นภาพของสาวแอฟทักษอรควงลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนน้องปีใหม่ไปเยี่ยมคุณปู่ไพวงษ์และคุณย่าพัสลาที่บ้านเตชะณรงค์เรียกได้ว่าเป็นภาพโมเมนต์ที่ชวนอบอุ่นหัวใจเลยจริงๆ ซึ่งทางด้านภูผาแนบแคปชั่นแซวหลานๆระบุว่าหลานหรือลิงเริ่มแยกไม่ออกละแฮชแท็กผมถนัดแบบนี้ งานนี้มีหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์เข้ามากดไลค์ที่ภาพดังกล่าวด้วย เรียกว่าถึงจะเลิกลากับอดีตภรรยาแต่คุณแม่คนเก่ง แอฟทักษอรก็ยังมีความสัมพันธ์อันดีกับตระกูลเตชะณรงค์ไม่เปลี่ยนแปลง
ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าชอบกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเรา